หรือหลวงปู่เทศเพชรรังสี พอการนั้นหลวงปู่ท่านเล่าว่า ลงไปจะฟังธรรมกับองค์หลวงปู่เทศ แต่หลวงปู่ท่านติดศาสนกิจมาประชุมงานที่วัด ป่าสุทธาวาส องค์ท่านก็ได้อยู่พักตรงนั้นหนึ่งเดือน ครึ่งได้ พอได้ฟังเทศน์หลวงปู่เทศแล้วหมู่เพื่อนมีท่านพระมหาสุข
อยู่จนเลิกอ่ะนั่ง
จนได้มาเจอ
อ่าฮะใช่
องค์ครูบาอาจารย์หลายรูปอย่างเช่นวัดแห่งนี้ก็มีองค์หลวงปู่พรหม เป็นต้น องค์หลวงปู่ศรีธนยาโน จนได้ไปในภาคเหนือก็มีองค์หลวงพวกเธอมีสติปัญญามีจักษุ ทำไมไม่เร่งสร้างความเพียร
เดี๋ยว
นี่แหละพระพุทธองค์จึงตรัสว่าหันดานิภิกขเวอามันตยาโมยะธรรมาสังขาราเป็นต้น
โอเคใครเข้าเลย
ท่านเตือนภิกษุทั้งหลายพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนทั้งหลายว่า
หนึ่ง สองสาม
เรามีความสังขารของเรามีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาจงยังความประมาทนี้ถึงพร้อมเถิด
เดี๋ยวนะ
องค์หลวงปู่คำบ่อท่านก็ตั้งใจความไม่ประมาทตั้งสร้างคุณูปการต่อพระพุทธศาสนา
โทรศัพท์เริ่มร้อน หนึ่งสองสาม เดี๋ยวแนวนอนบ้าง
ในเขตอำเภอสว่างแดนดินองค์หลวงปู่ก็ยังเป็นผู้อุปถัมภ์อย่างเช่น
ไปเข้าเลย
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน โรงพยาบาลต่างๆในจังหวัด
เอาครึ่งตัวก่อนนะ หนึ่ง สองสาม
สกลนครอย่างเช่นโรงพยาบาลสงฆ์ เมื่อครั้งองค์หลวงปู่แบนท่านได้สร้างโรงพยาบาลหลวงปู่แบนธนากาโรขึ้น
คุณป้าขยับมาอีก
องค์หลวงปู่ก็มีโอกาสนำศิษยานุศิษย์นำปัจจัยไปถวายหลายล้านบาทที่ไม่ออกนาม
หนึ่งสองสาม อีกภาพนะ
เช่นองค์หลวงปู่บุญหนาวัดป่าสุขีเป็นต้น
โอเคก่อน
เมืองสกลนครถือว่าเป็นเมืองพระมหาเถระ ที่มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนามากเป็นเมืองที่มีพระเถระมีบุญญาธิการมากเช่นหลวงปู่แบนหลวงปู่มั่นเราก็มาละสังขารที่นี่ และก็อีกหลายรูปด้วยกัน ตอนนี้เวลาสิบสองนาฬิกาห้านาที
โอเคใครเข้า
ก็ได้ประชาสัมพันธ์มาเท่าที่มองเห็นพระเถระก็เข้าสู่สถานที่หลายรูปแล้ว ก็กล่าวอาราธนานิมนต์เข้าที่อาสนะสงฆ์ได้ครับ
หนึ่งสองสาม
วันนี้เตรียมรายชื่อไว้หลายรูปด้วยกัน
เดี๋ยวอันนี้
มีโอกาสเห็นรายชื่อของหลวงปู่จันเองด้วย
หนึ่งสองสาม
ซึ่งเป็นพระนักเทศพระปฏิบัติของหลวงปู่
โอเคมีใครอีก หมดแล้วใช่ไหม
ของหลวงปู่ปรี พร้อมด้วยพระมหาเถระหลายรูป
เอานอนครับ
ที่เราเห็นอยู่บนอาสนะสงฆ์แห่งพระมหาเถระก็คือหลวงปู่ทองสุข หลวงปู่คำแปงบุญอาชีพเป็นต้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่วง ที่เมตตาประจำยังอาสนะสงฆ์อยู่ตอนนี้ เนี่ยถือว่าเป็นบุญญาธิการของศิษยานุศิษย์แล้ว
เข้าเลย
อีกประมาณสักยี่สิบนาที ก็จะงดพักให้บูชาพระไตร ก็จะนิมนต์พระเถระเถระเข้าที่อาสนะสงฆ์
อ่า
และก็ก็จะนิมนต์พระสงฆ์สมสมณศักดิ์สิบรูปที่กำลังเดินทางไป
โอเคนะพร้อมยัง
ได้เมตตาขึ้นสุตมาส
หนึ่ง สองสาม
ตรง ด้านจิตอาคาร
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเข้าได้ได้ได้เข้าเลยกลุ่มเราเองเข้าเลย
ทางท่านเจ้าหน้าที่ไปยกที่ไหนเนี่ย
อ่า
ทางพระเจ้าหน้าที่มาแจ้งว่าตอนนี้อยากได้จิตอาสาโยมผู้ชายหน่อย
ให้พระเอกเราอยู่ตรงกลาง ไม่ไม่ มันจะได้ balance กันความสวยงาม
ไปช่วยยกลำเลียงเครื่องไทยธรรมที่จะมามอบถวายพระเพิ่มเติมพระมาเยอะ
แน่เห็นไหมข้างละสามมันก็โอเคแล้ว
ได้จัดเอาไว้ตรงสถานที่เจดีย์ ขอเจริญพรเรียนเชิญไปยกช่วยกันหน่อยจิตอาสาโยมผู้ชาย
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้มหาโจ
หนึ่งสองสาม
เนนพระทีมงานไปรอที่นู่นแล้ว
เดี๋ยวนะ
เจ้าหน้าที่ชลบเรา ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระราชวิชิรคุณครับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณทองแดง
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะ
เนี่ยท่านก็เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลแผ่บาตร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอดทนหน่อย
วันนี้จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาสองการเทศ
อีกภาพแป๊บนึง
ในค่ำในวันนี้ ในภาคบำเพ็ญกุศลการบำเพ็ญพระราชทาน จะมีพระเดชพระคุณพระราชวิชิรธรรมอาจารย์แสดงธรรมเทศในการหนึ่ง
สวยงาม เอาพี่ลุงพี่ลุงมาถ่ายหน่อย
หลังจากมีพิธีพระราชทานเพลิงเสร็จก็จะมีเทศน์พระธรรมอีกการหนึ่ง
ไม่สาวๆยังอยู่ที่เดิม
ซึ่งในวันนี้ได้รับความเมตตาอย่างสูง
ตั้งอะไรยัง
เอาทางตั้งและนอนนะ
ยิ่ง จากท่านพระครูธรรมวรโสภิต
อ่า นอนด้วยเหรอ
เอา
เจ้าคณะตำบลห้วยเม็กเขตหนึ่งหรือหลวงพ่อประไม บางคนก็เรียกองค์ท่านว่าหลวงพ่อเตี้ยเพราะท่านตัวเตี้ย
หนึ่งสองอ่ะ
บางคนก็เรียกหลวงพ่อประไม
สาม หนึ่งเดี๋ยวสองสาม
น้อมเป็นเจ้าภาพในการถวายกับปิย
ข้างล่าง
ไม่ไม่เอาตัวบนก็พอ
ภัณฑ์กันเทศรูปละสองหมื่นบาทสา
บนนะตัวเดียว ฮะ
ธุ
อันเดียวเหรอ
ในภาพก็คือหลวงพ่อ ก็เป็นเจ้าภาพในการถวายการเทศ
ยังไง
ท่านพระครูสมุทรสุกินจำนวนหนึ่งหมื่นบาทสาธุ
หมุนยังไง
หมุนเลย
หลวงพ่อยังเป็นเจ้าภาพถวายพระอบ
อ๋อ
ในการใส่อาทิธาตุขององค์พระเดชพระคุณพระราชมงคล วชิรโกศลอีกด้วยจำนวนหนึ่งแสน
โอเค
โอเค
บาทสาธุ
มีใครจะเอามุ
เนี่ยท่านบอกว่าปุญญานิปโลโลกัสมิง
ยังไม่ครบเนี่ยใช่ไม่ครบไหม
ภูเปกตปุญญาตา
ไม่พี่ชาอะไรอีกนะ
ท่านเคยนับถือหลวงปู่ทำบุญร่วมกันมาในการก่อน
อ๋อ
ขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณท่านพระวชิรรังสีเจ้าคณะจังหวัดสกลนครครับ
มาเอามุมใหม่บ้างพี่หมอ มานี่ มาเอามุมนี้
เจ้าภาพนั่ง นั่งรอตรงนี้ถ้าหลวงพ่อมาอาตมาเดี๋ยวจะพาเข้าไปถวาย อาจารย์มา อาจารย์มาหรือเปล่า ผมแม่แม่อะไรมานี่แม่ แม่อะไร แม่อะไรมานี่อาจารย์หลวงพ่อท่านไม่ได้มาเอาเรื่องการมาติดต่ออาจารย์ท่านเนี่ย
ผมเข้าด้วยนะ
อาติดตามหลวงพ่อ คุยกับหลวงพ่อท่าน ไม่ต้องมาคุยกับอาตมาโอนเข้าบัญชีหลวงพ่อถ้าจะถวายหลวงปู่คำบอกรับได้แต่ให้ท่านมหาโจมารับ
ใครจะเอาเดียวไม่เดียวบ้าง
โอ้เท่าไหร่ เรื่อยๆขออนุโมทนากับโยมแม่อุไร
เก็บ
ผู้ติดทองหลังพระถวายกับหลวงพ่อท่านพระครูยุตตธรรมนุศาสตร์ในการบำเพ็ญกุศล หลายแสนบาทด้วยกันอนุโมทนาสาธุ เนี่ยโยมญาติกา
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเจริญพรเรียนเชิญท่าน
เดี๋ยวนะอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า รอก่อน
ยังไม่เรื่องยัง
พุทธศาสนิกชน หาสถานที่นั่งคุณโยม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ถ้าไม่พอก็ โน่นแหละเห็นบัตร วี ไอ พีแล้วอยู่ทางโซนกำแพงเจดีย์ใต้ต้นไม้ต้นไทร
โอเคเข้าคู่เลยครับ
เนี่ยปิดบัตร วี ไอ พี เลยนะโยมแม่นั่งอยู่บนหินเนี่ยพันห้า นั่งอยู่ตรงนั้นก็ได้สถานที่ไหนสะดวกสบายยะ นิมนต์นิมนต์เข้าอาสนะสงฆ์ได้ครับเก้ากับผม
โอเคไปไปเดี๋ยวรอเซตข้างหน้าก็เสร็จนะ เหลืออีกเซตแรกเซตสุดท้าย
ประชาสัมพันธ์โทรศัพท์มือถือใครทำหล่นหาย มารับได้กับเจ้าหน้าที่
โอเคหนึ่งสองสาม
รับที่ไหนเนี่ยแหละกองประชาสัมพันธ์
หนึ่งสองสามโอเค มี
คำใสอ่ะคำใสเข้า คำใสอ่ะคำใสเข้าอ่ะ
อะ
คำใสเข้า
เป็นมา
อ๋อเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแม่อ่ะ ขอโทษนะคะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสวยงาม ไม่เป็นไร ของผมเอาเลย ไม่เป็นไรครับ เอาเลย
เอางี้แล้วกัน โยมที่นั่งอยู่ด้าน ปรำพิธีพระเนี่ยในโซนด้านหน้าที่อาตมายืนพูดอยู่แม่ใหญ่ นู่นเห็นไหมฝั่งหญ้าเทียมเขียวด้านหน้าสนสงฆ์โยมแม่
โอเคไปตรงหน้าครับเซตสุดท้ายแล้ว
ไปนั่งตรงนั้นได้ เพื่ออำนวยความสะดวกได้นู่นหน้าองค์หลวงพ่อพระเดชพระคุณนู่นแหละ เดินไปฝั่งนั้นครับ
เหลือใครนะ เหลือพี่ชากับใครนะ อีกคนหนึ่งของเรา
ครับกระผม ครับได้ครับ ตอนนี้ครับมี การประสานงานว่าพระเถระที่มาร่วมงานตอนนี้จะเข้าอาสนะสงฆ์เนี่ยเข้ายากลำบาก เรียนเอาไว้ว่าที่ไม่มีฎีกานิมนต์ตลอดถึงรายชื่อครับเก้ากับผม ท่านเจ้าหน้าที่แจ้งว่าไม่ต้องมายืนรอ ตรงบริเวณทางเข้าในประรำพิธีเลย
ดะ ไม่เขาไม่ให้ขึ้นอยู่แล้ว แต่เราถ่ายได้
ให้พระคุณท่านเดินอ้อมไปด้านหลังครับ
เอาเลยเข้าแถวเลยครับ
ถ้ามีสถานการณ์มากค่อยค่อยแจ้งบอกพระเจ้าหน้าที่ท่าน แต่ถ้าเป็นพระหนุ่มน้อยก็นิมนต์
เข้าเลย
ในส่วนด้านหลังก่อนครับเก้ากับผม ไม่งั้นพระเจ้าหน้าที่ที่ท่านได้บอกว่าพระงานเราไว้
ไม่เป็นไรเขานั่งอยู่แล้วเข้าใจนะเขานั่งอยู่แล้ว
จะทำงานลำบากหน่อย
ไม่บังไม่บัง
นั้นขอความเมตตาองค์พระหนุ่มน้อยครับพระคุณท่านทุกรูป
เข้าแถวตรงนี้
เมตตาที่เก้าอี้รับรอง
เอาครึ่งตัวก่อนนะครับ
เรียนถวายพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูป ที่เก้ากับผมได้ถวายรายนามไป
หนึ่งสองสาม
โปรดเมตตา นำพัดยศสมณศักดิ์
หนึ่งสองสาม
ที่จะเข้า
เอาทั้งตัวนะครับ
ประกอบพิธีในการสวดพระพุทธมนต์ในการโอเมนพระราชทานเพลิงศพ
แป๊บ หนึ่งสองสาม
องค์พระเดชพระคุณพระราชมงคลวชิรโกศล ที่อาสนะสงฆ์รับรองครับเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ได้เรียงลำดับพัดยศที่เก้ากับผมได้ถวายรายนามไป
เดี๋ยวผมเข้าด้วยนะแป๊บหนึ่งไม่ต้อง
จะมีพระเดชพระคุณพระอาจารย์วัชร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้า แต่ก่อนพระเดชพระคุณก็เป็นเจ้าคณะผู้ปกครองในหนภาคแปดเป็นผู้รักษาการเจ้าคณะภาคแปด ได้ทำงานสนอง ในคณะสงฆ์จังหวัดสกลนครด้วยบึงกาฬหนองคายวันนี้เป็นประธานสงฆ์ในการนำสวดพระพุทธมนต์ งั้นเมื่อได้ยินก้าวกับผมประกาศก็ให้ลูกศิษย์ครับนำพัดยศมาเรียนที่อาสนะสงฆ์ในส่วนด้านล่าง
มีใครเอาเดี่ยวไหมครับ
ตอนนี้ญาติโยมทั้งหลายที่เดินทางมาร่วมเหลือเวลา
ใครจะเดี่ยวตรงนี้กำลังสวยเลย
อีกประมาณ
ตอนนี้คนไม่มี
ยี่สิบกว่านาที ยี่สิบถึงสามสิบนาทีพอมีเวลาเพราะเวลา
คุณหมอ
สิบสามนาฬิกา จะนิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปประจำอาสนสงฆ์
เดี๋ยวนะ
ในวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากนางรณิดาผู้ว่าราชการจังหวัด สกลนคร
โอเค
เป็นประธานในพิธี
ครับไปครับ
อ่ะพี่มี พี่พี่
ปึ๊บ
วางของเตรียม เดี๋ยวสิ เขาถ่ายอยู่
เครื่องบนใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ
ฮะใช้งานไม่ได้แล้วร้อนแล้วเหรอ
มันร้อนมาก
โอเคงั้นไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง